สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทั้งร้านประกิจรถไถกันอีกแล้ววันนี้เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายนสองห้าหกหกครับพี่น้อง วันนี้สิพามาเบิ่งรถไถรุ่นน้อย เอ่อซึ่งหลายๆคนเพิ่นถามหาเนาะรุ่นนี้เนาะ เอ่อเป็น เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ คูโบต้า เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ เอ่อคูโบต้านั่งขับรุ่นน้อย มาเบิ่งเลยครับว่าเป็นจังไดแน่ ครับคันนี้เป็นเอ่อต้นหนึ่งสี่ศูนย์พัด เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์พัดก็คือว่า มันสิเป็นตัวพัดนั่นแหละมันสิ คำไม่น่าแยกย่อยออกมา เค อาร์ ที มันสิมีอยู่สามรุ่น สามรุ่นเล็กๆก็คือว่าหนึ่ง เอ่อ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็เมื่อมี รุ่นแรกสิบ่มีเผา พี ที โอ แล้วบัดทีนี้สิมีรุ่นสองขึ้นมาก็คือว่า เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ อันนั้นรุ่นนั้นสิมีเผา พี ที โอ เผา พี ที โอ นี่ก็คือ ตัวปั่นตัวปั่นเครื่องตัดหญ้าสินะครับ ตัวปั่นเครื่องตัดหญ้าตัวเนี้ยเนี่ย ตัวปั่นเครื่องตัดหญ้า แต่ว่าตัวนี้นี่เป็นตัวพัด แล้วก็เออมีมีซีนั่นแหละอีกตัวหนึ่งก็สิเป็น ตัวที่ว่ามีกระบอกยกหลังกระบอกซอยกันจมนะติดลมดันตัวเองขึ้น ซึ่งตัวนี้ขึ้นสู่ตัวพัดซื่อๆตัวพัดนี่สิมี สังเกตว่าล้อเพิ่นสิเป็นล้อ เอ่อล้อตะขาบแล้วล้ออันนี้แล้ว แล้วก็สิมีท่อไอเสีย ขึ้นมาเนี่ยสังเกตตรงนี้ แล้วก็บัดทีนี้ก็สิมาเบิ่งกันว่าสภาพคันนี้เป็นจังไดอ่าคันนี้มาเบิ่งครับคันนี้ยางหน้าเหลือหลายอยู่ครับนี่ คันนี้ยางหน้าเหลือหลายอยู่แบบ เหลือหลายแล้วล่ะแบบ หกแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ ยางหลังนี่ก็เหลืออยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้านี่เพิ่นเพิ่นเปลี่ยนมาใหม่ล่ะคิดว่า ยางหน้าเพิ่นเปลี่ยนมาใหม่ วันที่นี่ไอ้ มีพร้อมอุปกรณ์ดันดินหนาคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ดันดินหนา กับผานหลังผานหลังเป็นผานซี ผานซีใบยังงามอยู่ครับ ผานซีโค้งงามใบงามเลยผานซีตาสร้างของเพิ่นนี่ล่ะด้านหลังสาซานครับพี่น้อง ด้านหลังสาซาน จุดเด่นของรถ เค อาร์ ที นี่ก็ต้องก็ฮู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าหนึ่งดูแลรักษาง่ายสองประหยัดน้ำมัน ก็คือว่ามันใช้สำหรับ เฮ็ดงานก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก อีหลีเด้พี่น้องต้องใจเย็นๆเฮ็ดงานรถไถรุ่นนี้ต้องใจเย็น ก็คือว่าบางเทื่อเฮาไถบ่เข้าเฮาต้องถอยหลังเอานะถอยหลังเอาแต่สำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่น เพิ่นมักเพิ่นอยากหาอ่ะลองมาเบิ่งได้ครับคันนี้ลองมาเบิ่งได้ราคาก็บ่แพงราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนี่ให้ทุกอย่างเลยเด้ ล้อเล็กก็มีคาดก็มีคันนี้หน้าผาหลังเครื่องดีเกียร์ดีอยู่คันนี้คาดนิ่มลองขับเบิ่งแล้วพวงมาลัยเบาดีเดี๋ยวสิลองขับลองสตาร์ทให้เบิ่งก่อนเลย เดี๋ยวลองขับให้เบิ่ง หางหลังอยู่แล้วลูกครับ โดยรวมแล้วขับง่ายขี่ง่ายครับคันนี้คาดนิ่มดีแฮงคาดนิ่ม ออกตัวง่าย ครับนิ่มดี เครื่องดีเกียร์ดีครับพี่น้องเครื่องกระสาซ่านดี สตาร์ทสวิตช์กุญแจบ่ต้องไปหมุนอย่างเงี้ยแต่ว่ากะ มือหมุนมือหมุนก็แถมไปให้อยู่เด้เพื่อปัญญามแบตหมด แถมไปให้อยู่ สำหรับพี่น้องที่ตามหาครับคันนี้โอเคเลยพอใส่ครับขี่ง่ายพวงมาลัยก็บ่ได้หนัก แล้วก็ราคาก็แปดหมื่นเก้าเนาะพี่น้องเนาะให้หมดทุกอย่างนี่ละผานซี ผานซีล้อเหล็ก กันจมขาดนั่นละให้ทุกอย่างแปดหมื่นเก้าครับพี่น้องราคานี่ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรที่เก่าคันนี้บ่มีเหลี่ยมครับผมคันนี้บ่มีเหลี่ยม พี่น้องคนใดอยากมาเบิง มาทดลองขับมาได้ครับที่บ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้าไปบ่ฮอดจอบ่ถึงโทรหาได้ตลอดครับผมร้านใหม่ก็อยู่ที่ถนนสี่เลนถนนเส้นสองสองศูนย์หมายเลขสองสองศูนย์ถนนศรีสะเกษขุขันธ์ออกจากเมืองศรีสะเกษมาสิบโลกิโลเมตรที่สิบพอดี อ่ารถทัวร์ที่เก็บงานก็ยังเหลือหลายอยู่ครับ กับพวกสามสิบสี่แรงก็มีสามสิบหกแรงก็มีสามสิบห้าแรงก็มีนะพี่น้องเด้อมาแวะมาเบิ่งหลายๆคันเพื่อเพื่อมีคันมากกันนะสำหรับคันนี้โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับ มื้อนี้ก็บ่หลายอย่างห่างพี่น้องคลิปสั้นๆแล้วกันมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ